รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
พระพุทธศาสนาถือได้ว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทย และอยู่คู่กับชาติไทยมาโดยตลอด ขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปวัฒนธรรมไทยล้วนแล้วแต่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนา แม้แต่วันหยุดราชการหลายๆวันก็มีความเกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา แต่ปัจจุบันเมื่อสังคมให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางวัตถุมากขึ้น ความสำคัญของศาสนาก็ดูจะเบาบางลง ผมชักสงสัยแล้วล่ะครับว่าเยาวชนในปัจจุบันจะมีใครทราบไหมนะว่าวันพระวันถัดไปคือวันที่เท่าไหร่หรือความหมายของวันโกนหรือวันพระใหญ่คืออะไรเราลองไปถามพวกเขากันดูดีกว่าครับ
ไม่ทราบค่ะ
วันที่มีการทำบุญครั้งใหญ่
น่าจะเป็นวันที่พระไม่ออกบิณฑบาตแล้วให้พวกเราเนี่ยไปทำบุญที่วัดมั้งคะ
วันพระใหญ่ คิดว่าเป็นวันเกี่ยวกับการทำบุญครั้งใหญ่อะไรประมาณเนี้ยครับผม
ไปทำบุญตักบาตรไปไหว้พระไปถวายสังฆทานค่ะ
เข้าวัดทำบุญตักบาตรแล้วก็เวียนเทียนค่ะ
ทำบุญใส่บาตรแล้วก็เวียนเทียนตอนเย็นค่ะ
ก็คือทำบุญอย่างแรกเลยครับผมก็คือทำบุญตักบาตร เข้าวัดเข้าวาครับผมงด ทำความชั่ว แล้วมาทำความดีครับผม
โกนผมหรือปลงผมพระหรือเปล่าคะ
ดูเหมือนจะยังไม่มีใครทราบคำตอบจริงๆของคำถามเหล่านี้นะครับวันนี้รายการลุยสยามของเรา ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมหาคำตอบและความหมายของวันสำคัญต่างๆในพุทธศาสนากับตอนวันพระวันที่สังคมเกือบลืมครับ
ลุยสยาม
ดูเหมือนเยาวชนคนรุ่นใหม่จะยังไม่รู้ความหมายของวันพระใหญ่หรือวันโกน แล้วถ้าเราถามครูชาวต่างชาติอย่างครูเกรกสงสัยกันไหมครับว่าครูเกรกจะรู้คำตอบหรือเปล่า
สวัสดีครับ Teacher Greg กับรายการลุยสยามแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญมากสำหรับศาสนาพุทธ
Teacher รู้ไหมว่าประเทศไทยมีวันพระกี่วัน
ก็ผมว่าประมาณ 4-5 วันต่อเดือนใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้นับถือศาสนานับไม่ถูกนะครับ
นอกจากวันพระยังมีวันโกนด้วยนะ
วันโกนยังโกนหัว
รู้จักไหมวันโกนคืออะไร
<laughs> ไม่เคยนะครับไม่เคยได้ยินนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะทำยังไงหรือมีความสำคัญอะไรยังไงครับ
มีวันพระใหญ่ด้วยนะ
วันผัดใหญ่ กับผัดเล็ก ไม่รู้เหมือนกันมันต่างกันยังไงนะครับแต่ผมว่าวันพระใหญ่น่าจะมี ความสำคัญมากกว่าเดิมนะครับหรือเป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้ลึกนะครับ คนไทยจะนับถือหรือจะคิดว่ายังไง โอ้โหผมเองนะครับอยากรู้จริงนะครับศาสนาพุทธนับถือหรือ เคารพอะไรยังไงนะครับแต่ผมพอดีเลยอยู่ที่วัดนะครับจะไปหาคำตอบนะครับแต่ก่อนอื่นผมตอบเองไม่ได้ต้องหาผู้รู้ แล้วผมจะไป หาพระอาจารย์นะครับที่จะสอนให้ที่จะเกรกรู้ศาสนาพุทธมากขึ้นครับ
ครูเกรกเองก็ดูจะไม่ทราบคำตอบเหมือนกันนะครับงั้นเราถือโอกาสเอาวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่ผ่านมาไปเรียนรู้วิถีของชาวพุทธที่ดีงามแล้วก็หาความหมายของคำต่างๆเหล่านี้กันดีกว่าครับ
แล้วด้านหลังผมนะครับจะมีหลายๆคนนะครับมาตักบาตรนะครับซึ่งคนไทยถือว่าเป็นวิธีการทำบุญนะครับทำบุญหรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า make merit นะฮะ make merit วัดที่แปลว่า temple นั่นเองนะครับ temple เมื่อกี้นะครับ Teacher Greg ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับเราตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าสบายใจนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้นับถือศาสนาแต่ผมก็อยากรวมกิจกรรมนะครับทำบุญแล้วตามศาสนาด้วยนะครับคนไทยจะนับถือศาสนาพุทธหรือ Buddhism นั่นเองนะครับแล้วผมด้วยนะครับจะตามวัฒนธรรมจะตามศาสนาด้วยเรารู้สึกดีใจนะครับที่มีโอกาสมารวมกับหลายๆคนนะครับมาตักบาตรก็เป็นกิจกรรมที่ดีทำดีได้ดีนะครับ แล้วรอบๆ Teacher Greg นะครับจะเห็นหลายๆคนนะครับแสดงว่าคนไทยเชื่อนับถือศาสนาพุทธนะครับ แล้วผมเองนะครับ อยากรู้มันเกี่ยวอะไรมีความเชื่ออะไรบ้างนะครับเรารู้สึกว่าประทับใจมากนะครับที่มีโอ้โหนับไม่ถูกนะครับเป็น 2,000 3,000 คนหรือมากกว่านี้นะครับคนเยอะมาก แสดงว่าวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษเป็นโอกาสพิเศษสำคัญมากนะครับ พระอาจารย์สวัสดีครับผม
เจริญพรโยมเกล็ก
ครับ
เวลาพูดกับพระเขาไม่นิยมใช้คำว่าสวัสดีเขาใช้คำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ใช้คำพูดอย่างนี้ที่ถูกต้อง
อ๋อ โอ้โหเป็นคำพูดที่ยาวมากเลย
ไม่นิยม ใช่
ขออีกทีช้าๆนะครับผม
ใช้คำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับ
นะใช้คำว่าอย่างนี้ใช้คำว่ากราบนมัสการถึงจะถูกต้องที่สุด
เพื่อให้ความเคารพใช่ไหมครับ
เป็นทั้งเคารพด้วยทั้งเป็นภาษาธรรมะ
ครับ
ที่ใช้ปกติด้วยถ้าเป็นคำว่าสวัสดีจะเป็นของชาวบ้านชาวโลกไปแล้วใช่ถูกต้อง
คนทั่วไปนะครับ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้นับถือศาสนานะครับแต่อยากรู้ศาสนาพุทธจะ
อ๋อ อยากรู้
อยากรู้ลึกจะเป็นยังไงมีวันพระอะไรบ้างนะครับ
ได้เลย วันพระก็มีทั้งวันพระเล็กคือวันพระ8 ค่ำแล้วก็วันพระใหญ่คือวันพระ15ค่ำ
ครับ แล้วมันต่างกันยังไงครับ
ก็มีความต่างกันบ้างเพราะฉะนั้นโยมเกล็กอยากจะรู้ความสำคัญก็เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในไหม
ครับ ได้ครับ
จะได้รู้เรื่องกันทั้งหมดเลยด้านในนะ
ครับ พระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับผมแล้วได้ยินว่าจะมีวันโกนด้วยคืออะไรครับ
ใช่ใช่เจริญพรวันโกนก็คือวันก่อนถึงวันพระ ไม่ว่าจะเป็นถึงวันพระเล็ก หรือเป็นวันพระใหญ่ก็ตามวันพระเล็กก็คือ8ค่ำ
ครับ
ถ้าวันโกนก็คือ7ค่ำ
อืม
คือก่อน หรือถ้าเป็นวันพระใหญ่ก็คือ15ค่ำ
ครับ
วันโกนก็คือ14ค่ำ สาเหตุที่วันโกนเกิดขึ้นก็เพราะว่าถ้าเป็นวันพระใหญ่ส่วนมากพระจะ โกนผมก่อนวันพระใหญ่ จึงนิยมเรียกว่าวันโกน
ครับ
คือการโกนผมนั่นแหละสาเหตุที่เรียกว่าวันโกนเพราะอะไรนอกจากว่าโกนหัวแล้ว เป็นการเตือนด้วยว่าพรุ่งนี้
เป็นวันพระ
เป็นวันพระแล้วนะ
ครับ วันพระเล็กหรือใหญ่ มีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างครับ
ก็แต่ละวัดก็จะมีกิจกรรมเน้นที่เช้ามาก็ทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารเช้าแก่พระสงฆ์เมื่อถวายภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็ทำวัดสวดมนต์เหมือนเมื่อเราได้เจอได้พบนะ
ครับ
ได้ไหว้พระได้สวดมนต์จากนั้นถ้าวัดไหนมีการปฏิบัติเคร่งครัด ก็จะมีการบวชเนกขัมมะหรือชีพราหมณ์
อ่า
หมายความว่าการบวชเนกขัมมะชีพราหมณ์คือ นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลเยอะขึ้นกว่าปกติชีพราหมณ์จะไม่โกนผม
อืม
ไม่เหมือนชีปกติ
ครับ
แม่ชีปกติโกนหัวแต่รักษาศีลแปดเท่ากันเพราะฉะนั้นแม่ชีปกติ ก็คือโกนหัวโกนผมนุ่งขาวและรักษาศีลแปดแต่ชีพราหมณ์เนกขัมมะ ใส่ชุดขาวเพียงแต่ไม่โกนหัวและรักษาศีลแปดข้อเหมือนกัน
อ๋อมันต่างกันนิดเดียวเองนะครับ
ต่างกันนิดเดียวนี่คือความสำคัญที่ว่าวันสำคัญในวันพระก็ตามญาติโยมก็เลยเข้าวัดปฏิบัติธรรม นอกจากนั้นอีกวันพระใหญ่ๆอย่างเช่นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาจะมีการปฏิบัติทั้งวัน เช่นในช่วงบ่ายก็จะมีการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม
อืม
สมาธิภาวนาปฏิบัติ
ครับ
ทำสมาธิ ตอนเย็นทำวัดเย็น เมื่อทำวัดเย็นจบแล้วก็จะเป็นการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ3รอบเพราะฉะนั้นเย็นนี้เชิญโยมเกรกมาเวียนเทียนด้วยกัน
ครับ โอ้โหขอบคุณมากนะครับเป็นเกียรติจริงๆนะครับ
เจริญพร เจริญพร
แล้วสุดท้ายถ้าอยากแสดงความขอบคุณกับพระอาจารย์จะทำตัวยังไงครับปกติเราจะไหว้คนทั่วไปนะครับ
ก็ กราบ3ครั้ง
ครับ
ถ้าเป็นพระเมื่อเราสนทนาพระจบแล้วก็ใช้ว่ากราบนมัสการลาพระอาจารย์แล้วก็กราบ3ครั้ง
ครับ
นะ
ขอแสดงความขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณ กราบให้ถูกต้องเหมือนที่พระอาจารย์สอนเมื่อสักครู่
ครับ
อัญชลีวันทาอภิวาท นิ้วชิดติดกัน อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาท ขอเจริญพร
ช่วงหน้าเรากลับมาดูครูเกรกกับการทำวัดเช้าครั้งแรกในชีวิตกันครับ ลุยสยามตอนนี้ถือเป็นโอกาสดีของครูเกรกเนื่องจากตรงกับวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาทางวัดเลยมีกิจกรรมให้ครูเกรกได้เรียนรู้ทั้งวันเลยล่ะครับ พูดถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาในประเทศไทยมีด้วยกัน6วัน โดยวันที่ไม่ได้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์3วันคือวันเข้าพรรษา วันออกพรรษาและวันอัฐมีบูชาหรือวันที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ส่วนวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ได้แก่ขึ้น15ค่ำเดือน3วันมาฆบูชา หรือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ วันขึ้น15ค่ำเดือน6วันวิสาขบูชาหรือวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน และวันขึ้น15ค่ำเดือน8วันอาสาฬหบูชาหรือวันพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาและทรงแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสูตรครับ
แล้วในวันพระนะครับจะมีหลายๆกิจกรรมนะครับเช่นวันนี้นะครับจะมีพิธีบวชชีพลับนะครับแล้ว Teacher Greg นะครับจะเข้าไปดูมันจะเป็นยังไงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตตามผมมาเลยนะครับ ไป
จริงๆ แล้ววันนี้ถือเป็นการนั่งสมาธิครั้งแรกในชีวิตของครูเกรกเลยล่ะครับ ปกติครูเกรกเป็นคน active ไม่ค่อยชอบที่จะอยู่เฉยๆสักเท่าไหร่ ทางทีมงานเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าครูเกรกจะนั่งสมาธิได้นานถึง 90 นาที เห็นความตั้งใจที่เรียนรู้แบบนี้ ขอแอบชื่นชมในความพยายามของครูเกรกจริงๆนะครับ
โอ้ คุณผู้ชมนะครับ ดูดี Teacher Greg เดินเป๋เลยนะฮะ ไม่ว่าร่างกายเมื่อยนะครับก็มีอารมณ์ดีนะครับ นั่งสมาธิครั้งแรกในชีวิตเรารู้สึกว่า โอ้โหนั่งไม่เป็นนะครับทำยากเห็นไหมขาไม่ลงเลยแต่ผมไม่ยอมนะครับนั่งประมาณ ไม่ได้นับเวลานะครับแต่เกือบชั่วโมงนะฮะ แล้วความรู้สึกคือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับนะครับไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดถึงโลกไม่ได้คิดถึงอาชีพนะครับแค่หลับตา เอามืออย่างนี้ หายใจเข้าหายใจออก สบายใจนะครับแต่ร่างกายพังแล้ว meditate เป็นกริยาหรือ meditation เป็นคำนามนะครับ meditate meditation เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับ Teacher Greg จะมาหาคนอื่นนะครับมาสัมภาษณ์ แล้วจะรู้ความรู้สึกนะครับ โอเค วันนี้เป็นวันพิเศษใช่ไหมครับ แล้วพอฟังเทศนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีแล้วก็ เข้าใจ อะไรมากขึ้นค่ะ
ครับ
จากที่เราเรียนมาเราอาจจะเข้าใจแค่บางส่วนพอท่านเทศน์ก็ทำให้เราเข้าใจอะไรลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ
ดีมากแล้วมาบ่อยหรือเปล่านะครับที่วัด
มาวัดพระรามเก้าบ่อยค่ะ
พระรามเก้า
แต่ส่วนใหญ่มาทำบุญแล้วก็มาช่วยล้างจาน
ครับ
ครั้งนี้เป็นการบวชเนกขัมมะครั้งแรกที่วัดนี้ ค่ะ
ผมด้วยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าวัดแล้วทำบุญรู้สึกดีนะครับ
รู้สึกดี ค่ะ
นางไม่ค่อยเป็นนะครับแต่โอ้ร่างกายก็พังแล้ว แต่อารมณ์ยังดีนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณพี่มีคำแนะนำหรือเปล่าสำหรับนั่งสมาธิ
ต้องฝึกค่ะสมาธิยากทุกวันนี้จริงๆบวชมาหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
ก็ยังมีปัญหาการนั่งแล้วก็มีปัญหาสมาธิแต่ทุกอย่างก็ต้องฝึก ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นความฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้น แต่เราก็จะมีวิธีทำให้ ความฟุ้งซ่านค่อยๆลดลง
ครับ
มันต้องฝึกทุกอย่าง เป็นการฝึกจิต
ครับ ต้องฝึกฝนบ่อยนะครับ
ฝน
แล้วจะถามว่าประโยชน์ของ การนั่งสมาธิคืออะไรครับ
มาก
มาก ทำให้จิตใจสงบ
ครับ
สงบแล้วก็เวลาคิดอะไรก็ มีสติมากขึ้น
ครับ
จากการที่เรามีภารกิจต่างๆนานาในแต่ละวันมันก็มีความเครียดความอะไรวุ่นวายในชีวิตพอสมควร การที่เราได้มานั่งสมาธิมาทำอะไรแบบนี้ทำให้จิตเราสงบ นิ่งมีการผ่อนคลาย ในไอ้ความเครียดอะไรเราด้วยช่วยได้
ครับ เป็นคำพูดที่ดีนะครับ
สมองแจ่มใส เหมือนสมองได้พักผ่อน
อืม ครับ
เหมือนสมองพักเพราะเราทำงานมาจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหวุ่นวายเครียดนะครับ
วุ่นวายมากเกี่ยวกับเรื่องคนเกี่ยวกับเรื่องงานก็ทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจมันก็จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะว่ามันเครียดอะค่ะแต่ว่าเรามานั่งอย่างเงี้ยเรามาทำกุศลตั้งแต่เช้ามาเช้าก็
อืม
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพราะมาประจำค่ะ
ครับ แล้วผมเองตอนแรกรู้สึกแปลกใจนะครับอึดอัดมากเลยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่สุดท้ายรู้สึกว่าเป็นสมาชิก ในวัด อะไรนะฮะ
เก่งมากที่นั่งได้นานชั่วโมงครึ่งขนาด
เก่งมาก พี่ยังสังเกตอยู่
เมื่อกี้ทรมานนะ
จะรอดไหมเนี่ย เพราะว่าปกตินั่งพระอาจารย์นั่งนาน
พอหลับตาแล้ว เริ่ม ครับ
ปกติถ้าทั่วๆไปอ่ะพระอาจารย์จะนั่งแค่ครึ่งชั่วโมงอย่างมากชั่วโมงเดียวนี่วันนี้ชั่วโมงครึ่งอยู่เก่งมาก อยู่เก่งมาก
ไม่รู้ตัวเองนะครับโอ้โห
โอ้เก่งมาก
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
อนุโมทนาสาธุด้วย
สาธุ
ปัจจุบัน เด็กๆมักจะไม่ค่อยเข้าวัดเนาะ พวกเราก็ต้องปฏิบัติหรือว่าทำตามให้เด็กๆได้รู้เรียนรู้ในพุทธศาสนา ให้มาทำหน้าที่ใช่ไหมเป็นสานิกชนที่ดี <laughs> เพราะว่าศีลธรรมของเราก็ยังใช้ได้กันตลอดประวัติศาสตร์เนาะยังใช้กันได้ถึงปัจจุบันนี้ เป็นหลักธรรมที่ยึดเหนี่ยวให้คนได้ มากราบไหว้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
วันพระก็เป็นวันที่ชาวพุทธทุกคนนะคะให้ความเคารพในพระพุทธศาสนา ซึ่งตัวพี่เองก็ เคารพแล้วก็ศรัทธาในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นวันพระเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาวัดนะคะมาทำบุญมาตักบาตรมาถวายเพลนะคะแล้วก็มากราบพระแล้วก็ฟังธรรมนะคะซึ่งอันนี้พอเราฟังพอเราเข้าวัดแล้วเรารู้สึกมีความสบายใจ
วันพระนะคะก็ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยค่ะตราบเท่านานแสนนานนะคะในความเห็นของพี่นะคะ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ คนส่วนมากอาจจะละเลยหรือว่ามองไม่เห็นความสำคัญของวันพระ หรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอื่นๆนะคะ ไม่ใช่วันเฉพาะวันพระอย่างเดียว
เหมือนวันพระก็เหมือนว่าเป็นวันที่ทุกคนจะได้หยุดและยิ่งเป็นวันพระใหญ่เนี่ยเหมือนว่าเหมือนเราแบบมีเรื่องอะไรที่ก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ยเหมือนเรามาทำบุญเราก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้นแล้วก็มีกำลังใจในการเรียนในการทำงานต่อไปอย่างเงี้ยครับ
คำว่าวันพระคือ holy ไม่ใช่ holly นะครับสระโอ holy day ไม่เหมือน holiday ที่แปลว่าวันหยุดเฉยๆนะครับ ก็เป็น holy day holy day ศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ ก็จะใช้คำว่า Buddhism นะครับ Buddhism หรือถ้าสำหรับคนนะครับจะพูดว่า I am Buddhist I am Buddhist I believe in Buddhism แต่ฉันเชื่อในศาสนาพุทธ โอเค try it ลองดูนะครับ See ya.
ลุยสยาม ลุยสยาม
พี่ครับเอาเป็นชุดหนึ่งนะครับ จะมีดอกไม้ธูปกับเทียนใช่ไหมครับ ได้แล้วชุดหนึ่งนะฮะ ดูมือด้วย พร้อมแล้ว โอเคไป let's go กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรโยมเกรก
ครับผมได้ทำบุญนะครับแล้วได้ดอกบัวธูปกับเทียนด้วย
อ๋อ เจริญพรสวยด้วยดีด้วยงามด้วย
ครับ แล้วผมเองไม่รู้จะทำยังไงนะครับ จะเห็น
ก็
หลายๆคนเวียนเทียนอยู่นะครับ
ใช่ใช่เจริญพรจากนี้ไปเราก็จะไปเวียนเทียนไงอุปกรณ์ในการใช้การเวียนเทียนก็ประกอบไปด้วยเทียนจุดบูชาธูปก็จุดบูชาส่วนดอกบัวนี้สื่อความหมายของพระพุทธองค์เป็นผู้ตรัสรู้แจ้งโลกเป็นบัวพ้นน้ำจึงใช้ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการใช้เวียนเทียน3อย่างนี้ครบถูกต้องสมบูรณ์แล้วคือเทียนคือธูปคือดอกไม้ซึ่งจะใช้ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แทน
ดอกบัว ครับ ดีมาก
จากนี้ไป
ครับ
เราก็จะไปเวียนเทียนกัน
แต่ผมขอนิดนึงนะครับ การเวียนเทียนมีความหมายอะไรบ้างนะครับ
เจริญพร เจริญพรการเวียนเทียนสื่อความหมายหมายถึง เราระลึก นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าในรอบที่หนึ่งส่วนรอบที่สองระลึกนึกถึงคุณของพระธรรม รอบที่สามระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์เพราะฉะนั้นการเวียนเทียน
ครับ
เราจะเวียนสามรอบรอบพระอุโบสถ และเวียนขวาตามที่เราเห็นในภาพ
เวียนขวาตลอดซ้ายไม่ได้เพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ไม่ได้เพราะการเวียนขวาเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยวดูก่อน ครับ
แต่คนเวียนซ้ายคือคนที่ตายแล้ว
<laughs> ยังมีอยู่ โอ้
เพราะฉะนั้นเราใช่เราจึงมาเวียนขวา
ขวาดีกว่านะ ครับ
ซึ่งอุปกรณ์ครบแล้วเวียนรอบที่หนึ่ง นึกถึงพระพุทธเจ้าคือผู้ตรัสรู้ผู้รู้แจ้งโลกผู้มีปัญญาผู้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์
ครับ
รอบที่สองพระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเรา
อืม ครับ
ส่วนรอบที่สามนึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบนั่นเอง
ครับ
เราระลึกนึกถึงโดยใช้เทียนธูปและดอกไม้เป็นเครื่องน้อมบูชานั่นเอง
ครับ ครบแล้วนะครับ Teacher Greg ก็พร้อมนะครั่บ
ใช เจริญพร
เดี๋ยวผมจะลองครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ได้เลยดีเลย
แล้วจะจำบทเรียนด้วย
ได้เลย
แล้ววันนี้ผมได้ความรู้เยอะมากนะครับแล้วอุปกรณ์ครบแล้ว
เจริญพร
เรียบร้อยนะครับผมพร้อมแล้วนะครับจะเวียนเทียนแต่ก่อนอื่นต้องแสดงความขอบคุณกราบนมัสการพระอาจารย์
เจริญพร
และ Teacher Greg ได้เวียนเทียน3รอบนะครับแล้วด้านหลังผมนะครับ ยังมีหลายๆคนเวียนเทียนอยู่นะครับ แล้ววันนี้รู้สึกว่าเป็นโอกาสพิเศษเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมนะครับได้เรียนรู้ศาสนาพุทธมากขึ้นนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับใส่บาตรนั่งสมาธิและสุดท้ายรู้สึกว่าใกล้เป็นคนไทยแล้วนะครับเพราะว่าคนไทยจะนับถือศาสนาพุทธมากครับ เรารู้ว่า ศาสนาพุทธสอนให้เราเป็นคนดี และมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับท้ายขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พุทธศาสนาจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกที่คนรุ่นก่อนส่งมอบผ่านมาให้คนรุ่นถัดๆไปเช่นเดียวกับสมบัติทางวัฒนธรรมอื่นๆผมเชื่อเหลือเกินว่าความดีงามเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่เป็นเอกลักษณ์ไทยสืบไปครับ แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ
ลุยสยาม